สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ nubia Air รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง nubia นั่นเองนะครับจุดแข็งเขาคือเรื่องของความบางเบาบางมากๆนะครับเพียง 5.9 มิลลิเมตรเท่านั้นเองพร้อมฟีเจอร์ต่างๆที่ครบครันนะครับแถมกันน้ำ IP69 เนี่ยนะครับสามารถจุ่มน้ำได้เลยนะครับนี่ เราใช้งานกันจริงๆนะครับ test กันจริงๆเลยนะครับก็สามารถใช้งานสแกนหน้าจอได้ตามปกติ แกะกล่องเลยนะครับด้านในก็จะเจอกับตัวเครื่องและมีเคส หัวชาร์จสาย USB Type C แถมให้นะครับมากับหน้าจอขนาด 6.78 นิ้วเป็นจอ AMOLED Full HD Plus 120 Hz นะครับบางเฉียบและขอบหน้าจอเรียบสนิทนะครับดูหนังได้แบบสบายๆ Netflix L1 รองรับ HDR ด้วยตัวเครื่องบางแค่ 5.9 มิลลิเมตรน้ำหนักแค่ 172 กรัมนะครับเบามากพร้อมพอร์ต USB Type C และลำโพง Single Speaker นะครับเทียบกับมือถืออื่นก็เรียกว่าบางมากๆนะครับเหมาะกับการพกพาจับถือใช้งานมือเดียวได้สะดวกนะตัวเครื่องมีให้เลือก2สีคือสีดำและสีทองนะครับก็เรียกว่าสวยงามนะครับเรียบง่ายและกล้องจะอยู่ด้านบนทั้งหมดระบบมากับ Android 15 นะครับครอบด้วย MyOS 15 ซึ่งเป็น ตัว UX ซึ่งมีความคลีนมากๆนะครับตัวแอปที่ติดมากับเครื่องมีไม่เยอะครับแล้วก็มีฟีเจอร์อื่นครบอย่างตัวนี้ก็รองรับ 5G ทุกเครือข่ายนะครับจะเป็น AIS เป็น True นะครับมี Bluetooth Wi-Fi Android Auto ต่างๆครบครันนะครับมี NFC สำหรับใช้งานแตะจ่ายด้วยนะตั้งค่าหน้าจอได้หลากหลายนะครับละเอียดเลยนะครับโทนสีการแสดงผลต่างๆสามารถปรับขนาดของตัวอักษรได้ด้วยนะครับถือว่าดีทีเดียวสำหรับซื้อให้ผู้สูงวัยใช้งานนะครับคือไม่ต้องเพ่งสายตาแถมได้หน้าจอขนาดใหญ่มากอีกด้วยนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์ AI Translate นะครับเป็นฟีเจอร์แปลภาษาซึ่งทำงานอัตโนมัตินะครับหรือแอปแปลภาษาซึ่งสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับแถมรองรับภาษาไทยด้วยแปลออกมาถือว่าค่อนข้างแม่นยำในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็มีโคลนแอปให้ใช้งานด้วยนะครับซึ่งในนี้เขาจะเป็นแอป Duplicator นะครับก็รองรับทั้งพวกโซเชียลอะไรต่างๆนะครับจะอยู่ในแอปของตัวเครื่องเลยกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลมี Depth Sensor นะครับฟีเจอร์การใช้งานต่างๆก็ถือว่าครบครันนะครับจุดขายของ nubia คือเรื่องของฟีเจอร์กล้องเนี่ยแหละครับคือเขาใส่มาครบจริงๆนะครับจะเป็นวิดีโอ Full HD นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้งานอื่นๆนะครับจะเป็นโหมด Portrait โหมด Sport แล้วก็มี Time Lapse อะไรต่างๆด้วยเยอะเลย มากับ RAM 8 GB นะครับ สามารถ extend ได้สูงสุดอีก 12 GB เป็น 20 GB นะครับ ถือว่า smooth สุดๆ ใส่มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ ชิปใช้ Unisoc T8300 5G นะครับ antutu ประมาณ 600,000 ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ เพียงพอกับการใช้งานทั่วไปหรือเล่นเกมได้ก็โอเค ทดสอบใช้งาน GPS อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะครับ เอาไว้ใช้นำทางหรือใช้วิ่งไรเดอร์ก็พอได้เหมือนกัน นอกจากนี้ก็รองรับการสแกนนิ้วบนหน้าจอนะครับ รวมถึงสแกนหน้าด้วย ภาพรวม nubia Air 5G ถือว่าน่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่หามือถือบางเบาพกพาง่าย แถมกันน้ำกันฝุ่น IP68 IP69 ด้วย เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายนะครับ จะเอามาวิ่งไรเดอร์ก็ได้ใช้งานทั่วไปก็ดีนะครับ เน้นเรื่องของจอสวยความบางเบาเป็นหลักแถมความจุที่ 256 กิกด้วยนะครับ ราคาเปิดตัวดีทีเดียวนะอยู่ที่ 6,799 บาทนะครับ วางจำหน่ายทั้งหน้าร้านบานาน่าและช่องทางออนไลน์ ติดตามได้นะครับวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไป